สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมารีวิวสลามนะคะล็อตที่ 6 นะคะที่วางขายที่ร้านพี่ฝนนะคะ หรือว่าร้าน wowpony นะคะสำหรับร้าน wowpony นะคะ ตั้งอยู่ที่ห้างอเวนิวซิตี้เกษตรนวมินทร์อยู่กรุงเทพนะคะและนี่ก็คือ Instagram นะคะของร้าน wowpony หรือว่าร้านของพี่ฝนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูเนื้อสลามของร้านพลอยกันเลยค่ะ
ค่ะเรามาเริ่มจากสูตรโทฟี่โซดากันก่อนเลย นี่นะคะก็จะเป็นสีส้มมุกนะคะ สูตรโทฟี่โซดา ก็คือใส่โซดาของร้านพลอยนะคะ สีส้มมุกนี่คือว่าสีที่แบบคนชอบเยอะมากนะ จิ้มฟินมาก อันนี้คือยังไม่ได้ใส่กระปุกนะคะ เดี๋ยวเราจะจิ้มพวกที่ยังไม่ได้ใส่กระปุกให้เพื่อนๆดูนะ และจะมีเป็นสีส้มอ่อนสูตรโทฟี่โซดานะคะ อันนี้ไม่มุกนะคะ อาจจะไม่ได้รีวิวทุกสีนะคะ จะรีวิวแค่อันที่แบบว่ายังไม่ได้ใส่กระปุกนะ นี่นะคะก็จะเป็นสีแดง สีเหมือนน้ำแดงมาก สีสดมากเลยนะคะ สูตรโทฟี่โซดานะ แผ่ได้บางมากแล้วก็ยืดมากเลยนะคะ รอบนี้สีแดงสดมากเลยนะ และจะมีเป็นสีนี้เลยนะคะ สีแดงมุกค่ะ สดวาวมากเลยนะ ค่ะ แล้วก็มีเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นสีชมพู ชมพูอ่อน เป็นสูตรโทฟี่โซดานะ ไม่มุกนะคะ แล้วก็เป็นสีส้มนะคะอันนี้ไม่มุกเหมือนกัน ส้มนี่คือสดมากเลยนะ ของจริงอ่ะจะสวยกว่าในกล้องนะคะ ตอนนี้ในกล้องมันจะออกจะเหลืองๆด้วย ของจริงคือมันเป็นส้มสดมากเลยนะ และจะมีเป็นชมพูมุกนะคะ เป็นชมพูอ่อนมุกนะ เป็นสูตรโทฟี่โซดาค่ะ ยืดมาก ชอบสีนี้มากเลยนะคะ อ่อนหวานมุ้งมิ้งมาก
ค่ะนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อสลามสูตรบูมแมลงมัตตบะนะคะ จิ้มฟินยืดสุดๆเลยค่ะ กันบ้างคะกับเนื้อสลามของร้านพลอยฟินสุดๆเลยใช่ไหมคะดังนั้นนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปซื้อของพลอยนะคะ ที่ร้านของพี่ฝนนะคะ ค่ะและที่ผ่านมาพลอยต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและผู้ปกครองทุกท่านจริง ๆ เลยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนสลามของพลอยนะคะ ต้องขอขอบคุณจริง ๆ เลยค่ะ ค่ะและสำหรับล็อตที่ 6 นี้นะคะ ก็มีหลายรูปแบบมากๆเลยทีเดียวเพื่อนๆก็อย่าลืมไปซื้อ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนสกุชชี่ขนมกระดาษขนมญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ของพี่ฝนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พลอยต้องขอลาไปก่อนละค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย